สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เมียญี่ปุ่นชวนเรียน อี พี ที่ สิบสี่ มาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาหัดเขียนคำศัพท์นะคะ ตัวอักษรฮิรางานะที่เราเติมเต้งๆไปให้เป็นเสียงขุ่น แล้วก็เติมตัวมารุไปให้เป็นเสียงกึ่งขุ่นนะคะ เราต้องออกเสียงขุ่นแล้วก็เสียงกึ่งขุ่นให้ถูกต้องนะคะ เพราะว่าภาษาญี่ปุ่นอ่ะมันจะมีความแตกต่างกันเยอะถ้าเราออกเสียงผิดความหมายมันก็จะเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันเลยค่ะ มาดูกันที่วรรคกะเลยนะคะ คำแรกคือกาวะ กาวะนะคะ เขียนตัวโรมันจิได้เป็น G A W A กาวะ แปลว่า แม่น้ำค่ะ ถ้าเขียนภาษาไทยนะคะ ก็กอากะ กาวะ ภาษาไทยนะคะ มันจะไม่ได้ว่ากาวะเนี่ยนะ มันจะออกเป็นกาวะ กาวะ แปลว่าแม่น้ำนะคะ ถ้าเราออกเสียงผิดนะคะ คาวะ ไม่ได้เติมเต้งๆ ออกเป็นเสียงคาวะ มันจะแปลว่าฝั่งนะคะ ฝั่งหรือด้านอย่างเงี้ยค่ะ ด้านซ้ายด้านขวาอะไรเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้จะออกเป็นคาวะ อันนี้จะเป็นกาวะ ตัวนี้ก็จะแทนด้วย K A W A คาวะ ภาษาไทย คาวะตัวต่อไปนะคะ ตัวกินะคะ กิ คากิ คะ เติมเต็งๆ คากิ คากิ แปลว่ากุญแจค่ะ แทนด้วยตัวโรมันจิก็ K A ใช่ไหมคะ กิก็ G I คากิ แปลว่ากุญแจ แต่ว่าถ้าเราออกเสียงผิดนะคะเพื่อนๆ เป็นคากิ คิไม่ได้เติมเต้งๆ G I K I นะคะ คากิ คากิ ตัวนี้จะแปลว่าลูกพลับค่ะ ลืมเขียนภาษาไทย เดี๋ยวขออนุญาตเขียนภาษาไทยนะคะ คากิ อันนี้ก็ คากิ นี่นะคะ อันนี้จะออกเสียงเป็น คากิ คากิ อันนี้เป็นคากิ คากิ กุญแจ ลูกพลับ ต่อไปตัวกุนะคะเพื่อนๆ คำว่า กุไรค่ะ เติมเต้งเต้ง ละ แล้วก็อินะคะ กุไร G U R A นะคะ ละ อิก็ I ใช่ไหม กุไร ภาษาไทยนะคะ กุไร แปลว่า ประมาณ หรือว่าราวๆนะคะ คำนี้นะคะจะเป็นกุไรหรือ คุไลก็ได้ค่ะ จะคอควายหรือกอไก่ก็ได้นะคะ ภาษาอังกฤษก็ K U R A I นะคะ จะออกเสียงเป็น กุไรหรือคุไรก็ได้ค่ะ แปลว่า ประมาณหรือราวๆ ต่อไปตัวเกะนะคะ ตัวเกะ เคเติมเต้งเต้ง เกงกิ เกงกิ ก็ G A เกงกินะคะ แทนด้วยภาษาไทย เกงกิ เกงกิแปลว่า แข็งแรง เกงกิ แข็งแรง ปกติตัวอื้นตัวเนี้ยที่ เรียนเรียนมาเหมียวจะแทนด้วยตัวนอหนูหรือว่าตัว N ตลอดนะคะ เป็นตัวสะกด แต่ว่าณที่นี้เหมียวใช้ แทนเป็น เอ็น จี หรือว่า งองูใช่ไหมคะ อันนี้ยังไม่ต้องสับสนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปเรียนในคลิปต่อไป คืออันนี้ให้เพื่อนๆออกเสียงไปตามอัตโนมัติเลยค่ะ เพื่อนๆออกเสียงเป็นตัว เกงกิตามอัตโนมัติที่ริมฝีปากเราพูดออกมาโดยที่ไม่ฝืนธรรมชาติได้เลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสค่ะ เกงกิแข็งแรง ต่อไปคำศัพท์ที่มีตัวโกะนะคะ จะขอยกคำว่า โกฮังนะคะ เพื่อนๆ เติมเต้งเต้ง ฮะ ฮัง โกฮังแทนด้วยภาษาตัวโรมันจิก็ G O H A อึ้นก็ตัว N นะคะ ภาษาไทยก็ โก โกฮัง แปลว่าข้าวค่ะ โกฮัง ข้าว ต่อไปวักซะนะคะ คำแรกคือคำว่าไฮซาระ ไฮซาระ ไฮซาระนะคะ จะแทนด้วยตัวภาษาอังกฤษก็ H A I ก็ E ใช่ไหม Z ก็ Z A นะคะ ละก็ R A ไฮซาระ ภาษาไทยนะคะ ไฮซาระแปลว่าที่เขี่ยบุหรี่ค่ะ ที่เขี่ยบุหรี่ ไฮซาระ ไฮซาระ ที่เขี่ยบุหรี่ ตัวซะเราต้องเค้น เค้นเสียงออกมาจากลำคอนะคะ ไม่ใช่ไฮซาระ ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ต้องเป็นไฮซาระ ต่อไปนิจิค่ะ ตัวนี้แล้วก็ตัวจิเติมเต้งๆนะคะ นิจิ N I J I นะคะ ภาษาไทย นิจิแปลว่า ลุงกินน้ำค่ะเพื่อนๆ ลุงกินน้ำ นิจิ แต่ว่าถ้าเราออกเสียงไม่ชัดเป็นนิชินะคะ N I H S I ใช่ไหม นิชิ ถ้าเราออกเสียงเป็นชอช้าง มันจะแปลว่าทิศตะวันตกค่ะเพื่อนๆ ต้องระวังนะคะ อันนี้ออกเสียงว่านิจิ อันนี้ออกเสียงว่านิชิ ต่อไปตัวซึนะคะเพื่อนๆ มิซึ มิซึนะคะ ตัวมิก็ M I ใช่ไหม ซึก็ Z U ใช่ไหม ภาษาไทยนะคะ มิซึแปลว่าน้ำค่ะ มิซึน้ำ ต่อไปคำศัพท์ที่มีตัวเซนะคะเพื่อนๆ คาเซ ตัวคะ แล้วก็ตัวเซเติมเต้งๆนะคะ แทนด้วย K A แล้วก็ Z E คาเซ คาเซแปลว่า ลมค่ะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ เค้นเสียงออกมาจากลำคอนะคะ คาเซ ต่อไปตัวโซนะคะเพื่อนๆ เติมเต้งๆ โซ Z O ใช่ไหมคะ Z O อุก็คือตัว U เนาะ อ่านว่า โซนะคะ โซก็คือช้างค่ะเพื่อนๆโซคือช้าง ต่อไปตัวดะนะคะ โทโมดาจิ โทโมดาจิ ก็มีตัวโท ตัวโม แล้วก็ตัวดะ ทะเติมเต้งๆ แล้วก็ตัวจินะคะ แทนด้วยตัวโรมันจิก็คือ โทก็ ที โอ โมก็ เอ็ม โอ ใช่ไหม นี่ ดะก็ ดี เอ จิก็ ซี เอช ไอ โทโมดาจินะคะ โทโมดาจิ โทโมดาจิ แปลว่าเพื่อนค่ะ โทโมดาจิ เพื่อน ต่อไป ชิจิมุ ชิจิมุ ตัวชิ แล้วก็ตัวจิ เติมเต้งๆนะคะ แล้วก็ตัวมุนะคะ แทนด้วยโรมันจิก็ ซี เอช ไอ อันนี้ตัวพิเศษนะคะ จะแทนด้วย เจ ไอ นะคะ มุก็ เอ็ม ยู นะคะ จิจิมุ แปลว่าหดนะคะ เสื้อผ้าหดอะไรเงี้ยนะคะ ต่อไปตัวซึนะคะ ตัวซึนะคะ คำว่า ซึซึคุ อันนี้ทุกคนที่เคยดูละครหรือการ์ตูนญี่ปุ่นน่าจะเห็นนะคะ เวลาตอนจบแล้วเขาจะเขียนว่าซึซึกุ แปลว่าดำเนินต่อไปนะคะ ดำเนินต่อ หรือภาษาอังกฤษ to continue อะค่ะเพื่อนๆ to continue แทนด้วยตัวโรมันจิ ตัวนี้จำได้ไหมคะ ที เอส ยู Z ตัวนี้ออกเสียงเป็น แซด ยู นะคะ คุก็ เค ยู นะคะ ซึซึกุ อ่า เพื่อนๆคะ ตัวเนี้ยมันจะออกเป็น แซด ยู ใช่ไหม แต่เวลาที่เราไปพิมพ์ในคอมหรือว่าแป้นโทรศัพท์ด้วยตัวโรมันจินะคะ เราจะต้องพิมพ์ด้วยตัว D กับตัว U นะคะ มันถึงจะเป็นตัว Z ออกมาให้นะคะ นี่นะคะจะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง อันนี้ก็ออกเสียงเป็น แซด ยู อันนี้ก็ออกเสียงเป็น แซด ยู นะคะ แต่เวลาที่เราพิมพ์ด้วยตัวโรมันจิ เราจะพิมพ์ แซด ยู อย่างเงี้ย มันจะออกเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัว Z อย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเราอยากจะได้ตัว Z แบบนี้นะคะ เราต้องพิมพ์ตัว D U นะคะ นี่มันถึงจะเป็น Z เต้งๆตัวนี้นะคะ เข้าใจเนาะ ต่อไปคำศัพท์ที่มีตัวเดะนะคะ เดงกิ เดงกิ แทนด้วยตัว ดี อี คิ เค ไอ เค ไอ เดงกินะคะ แปลว่าไฟฟ้าค่ะ ไฟฟ้า เดงกิ ไฟฟ้า แต่ว่าต้องระวังนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ใส่เต้งๆจะจะอ่านเป็นเทงกิใช่ไหมคะ แปลว่าอากาศค่ะ นี่นะคะ ต้องระวังนะคะ เดงกิ ไฟฟ้า เทงกิ อากาศ ต่อไปตัวโดนะคะ โด โดเร โดเร ดี โอ แล้วก็ อาร์ อี โดเร แปลว่าอันไหนนะคะ อันไหน โดเร อันไหน ต่อไปวรรคบะนะคะ เพื่อนๆ บะนะคะ ทาบาโกะนะคะ ทะ แล้วก็ตัวฮะเติมเต้งๆก็เป็นบะนะคะ ทาบาโกะนะคะ ทาบาโกะ ทาบาโกะนะคะ แทนด้วย ที เอ ใช่ไหมคะ บะก็ บี เอ โคก็ เค โอ ทาบาโกะนะคะ ทาบาโกะ แปลว่าบุหรี่ค่ะ ทาบาโกะ บุหรี่ ต่อไปตัวบินะคะ ตัวบิ ยูบิวะ ยูบิวะนะคะ ก็มีตัวยุ ตัวบิ แล้วก็ตัววะนะคะ แทนด้วยตัวยุก็ ยู ใช่ไหมคะ บิก็นี่ บี ไอ วะก็ ดับเบิลยู เอ นะคะ ยูบิวะ ยูบิวะ แปลว่าแหวนค่ะ ยูบิวะ แหวน ยูบิวะ ต่อไปศัพท์ที่มีตัวบุนะคะ บุตะ ตัวฮุเติมเต้งๆเป็นบุนะคะ ตะเลยค่ะ บี ยู ที เอ บุตะ บุตะ แปลว่าหมูค่ะ บุตะ หมูนะคะ แต่ว่าถ้าเราออกเสียงไม่ได้เติมตัวเต้งๆ ฮุตะ ฮุตะจะแปลว่าฝาค่ะเพื่อนๆ ฝาหม้อฝาขวดอะไรเงี้ยนะคะ ฮุตะ อันนี้เป็นบุตะ หมู ต่อไปตัวเบะนะคะเพื่อนๆ ทา เบ รุ แทนด้วยโรมันจิก็ ที เอ เบะก็ บี เอ รุก็ อาร์ ยู นะคะ ทาเบรุนะคะ ภาษาไทย ทาเบรุ แปลว่า กินนะคะ กินหรือทานเนี่ยค่ะ ทาเบรุ กิน ต่อไปตัวโบะนะคะ ตัวโบะ โอบง โอบงนะคะ ตัวโอ แล้วก็ตัวโบะนะคะ โฮเติม เต็งเต็งเป็นโบ โอบง แปลว่า เทศกาลไหว้บรรพบุรุษนะคะ เทศกาล ไหว้ บรรพบุรุษ นะคะ โอบง แทนด้วยโอก็ตัวโอใช่ไหมคะ โบก็ บี โอ นะคะ อึ้นก็ เอ็น เนาะ โอบง โอบง เทศกาลไหว้บรรพบุรุษ จะคล้ายๆกับสงกรานต์บ้านเรานะคะเพื่อนๆ คือเขาจะมีความเชื่อว่า บรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปจะกลับคืนมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นวันหยุดยาว คนญี่ปุ่นก็จะนิยมกลับบ้านต่างจังหวัดกันนะคะ โอบง เทศกาลไหว้บรรพบุรุษค่ะ ต่อไปวรรคฮะที่เติมมารุ ก็จะออกเป็นเสียงกึ่งขุ่นนะคะ เริ่มแรกเลยก็เป็นตัวปะนะคะเพื่อนๆ คำปาย ฮะเติมมารุเป็นปะ อินะคะ แทนด้วยตัว โรมันจินะคะ คะ อึ้นก็ตัว เอ็น เนาะ ปะก็ พี เอ อิก็ ไอ นะคะ คำปายนะคะ ภาษาไทยเขียนตรงนี้แล้วกัน คำปายแปลว่า ชัยโยนะคะ ใช้เวลาที่เรายกแก้วจะชนกันนะคะชัยโย หรือชนแก้วนะคะ คำปาย ต่อไปตัวปินะคะ เอ็มปิสึ ตัวเอ ตัวอึน ตัวปิ แล้วก็ตัวซึนะคะ เอ็มปิซึนะคะ แทนด้วย เอก็ตัว e ใช่ไหม n ก็ตัว n ปิก็ p i ซึก็ t s u นะคะ เอ็มปิซึแปลว่าดินสอค่ะเพื่อนๆ ดินสอนะคะ แทนด้วยภาษาไทยนะคะ ก็ เอ็มปิซึ เอ็มปิซึดินสอ ต่อไปตัวปุนะคะ เพื่อนๆ ตัวปุค่ะ เทมปุระนะคะ เทมปุระ เทมปุระ แทนด้วยตัวโรมันจิก็คือ เท อันนี้อึนก็ N นะคะ ปุก็ P U R ก็ละนะคะ เทมปุระแปลว่า ของทอดนะคะ ของทอดที่ทอดด้วยแป้ง บางๆ แป้งเทมปุระนะคะเพื่อนๆ แต่ภาษาไทยเราก็แทนศัพท์ คำว่าเทมปุระไปเลยอะนะ ทุกคนน่าจะรู้จักดีนะคะ อาหารญี่ปุ่น เทมปุระ เทมปุระ แทนด้วยภาษาไทยก็เทมปุระนะคะ เทมปุระ ต่อไปตัวเป๊ะนะคะเพื่อนๆ ตัวเป๊ะ คัมเปกิ ขา อึน แล้วก็ เปะ คัมเปกินะคะ คะก็ K A อึนก็ตัว N เปะก็ P E K คิก็ K I นะคะ คัมเปกิ คัมเปกิ แปลว่าสมบูรณ์ค่ะเพื่อนๆ สมบูรณ์ เสร็จสมบูรณ์ ไม่มีที่ตินะคะ ไม่มีที่ติ คัมเปกิ เสร็จสมบูรณ์ ไม่มีที่ติค่ะ ต่อไปคำศัพท์ที่มีตัวโปะนะคะเพื่อนๆ ก็คือซัมโปะนะคะ ซัม โปะ โฮเติมมารุ ซัมโปะนะคะ แทนด้วยตัวโรมันจิก็ ซะก็ S A อึนก็ตัว N โปะก็ P O นะคะ ซัมโปะ ภาษาไทย ซัมโปะแปลว่าเดินเล่นค่ะเพื่อนๆ เดินเล่น ซัมโปะเดินเล่น ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เป็นการยกตัวอย่างคำศัพท์ที่เติมตัวเต้งๆ แล้วก็เติมตัวมารุนะคะ เพื่อนๆก็ไปหัดเขียนแล้วก็หัดออกเสียงขุ่นแล้วก็เสียงกึ่งขุ่นนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ใครที่มีความสนใจเรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นก็สามารถติดตามเหมียวได้อีกทางช่องทางคือทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube เมียญี่ปุ่นขอเมาส์นะคะ ส่วนคำศัพท์ที่เราเรียนกันไปในวันนี้ก็จะเอาลงที่เพจ เมียญี่ปุ่นชวนเรียนให้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ